อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่ผมดาบินในรายการเกมเมอร์นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเออเออมาเล่นโทรศัพท์นะครับ อยู่กล้อง เฮ้ยมันก็ชัดเลยเกมส์เอ้ได้ที่เจอว่างปะเชียเบอร์ อย่าเบอร์ดิโฟกัสเอออืมอันนี้คือเกมเอเลียนนะเออสองศูนย์แปดนะโนเกียสองแปดโนเกียแท้นะครับผมแต่จีนผลิต เราต้องชนะมันให้ได้นะ แบบเล่นผ่านกล้องนี่แหละไง